เอ๋อ้าว เฮ้ย นี่มันก็หกโมงกว่าแล้ว ทำไมดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่หน้ามาอีกอะขี้เซาจริงๆเลยอะ อ้าวมิสเตอร์บี
อ้าวโต้งสบายดีไหมเช้าเช้าอย่างเนี้ยมาทานข้าวด้วยกันก่อนสิ
อืม จะดีเหรอ เฮ้ย
ดีสิ มิสเตอร์บีบอกว่าอาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้นะ
ใช่เพราะอาหารเช้าช่วยให้ร่างกายและสมองพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและยังช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วย อ้าวดวงอาทิตย์เขาอิ่มแล้วอ่ะพร้อมทำงานได้แล้วโต้งล่ะยังจะขันอยู่เปล่า
เฮ้ย ขันสิ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดเผยปัญหาการค้ามนุษย์ที่คลองใหญ่ไม่พบที่เข้าเกณฑ์ นายอำเภอคลองใหญ่มุ่งสร้างความเข้มแข็งและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชาวบ้าน จังหวัดตราดจัดซ้อมแผนช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว และความเป็นมาของวันช้างไทย ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดเผยปัญหาการค้ามนุษย์ที่คลองใหญ่ไม่พบที่เข้าหลักเกณฑ์ พลตำรวจตรีวรัชชัยศรีรัตนวุฒิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดเปิดเผยว่าจากการที่มีการดำเนินการล่อซื้อการค้าประเวณีที่อำเภอคลองใหญ่เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาโดยร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดนั้นพบว่ามีการค้าประเวณีจริงแต่เมื่อได้ทำการสอบสวนเชิงลึกแล้วแต่ละคนมีอายุเกิน ยี่สิบ ปีและเป็นการยินยอมพร้อมใจไม่ให้มีการบังคับหรือมีการล่อลวงมาซึ่งปัญหานี้ทางตำรวจภูธรจังหวัดตราดได้ความสนใจและแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง
เรื่องแรงงานต่างด้าวอะไรค้าประเวณีต่างๆท่านคิดว่า จะมีการ
ในเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับตอนนี้ เนื่องจากประเทศเราเนี่ยถูกจัดอันดับให้อยู่ในกลุ่ม tier สามนะครับซึ่งเป็นจุดที่มีความรุนแรงสูงสุด ตอนนี้เราก็มีความเข้มงวดกันในเรื่องนี้เป็นอย่างมากก็ได้ออกตัวสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงต่อการค้ามนุษย์เนี่ยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้เราก็ จากที่จับมาก็ยังไม่ยังไม่พบในเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับอาจจะมีในเรื่องของการค้าประเวณี ซึ่งการค้าประเวณีนั้นที่จับมาตอนนี้ก็ยังไม่อยู่ในหลักของการที่ผู้ค้าเป็นเด็กเยาวชนหรือถูกบังคับมาเป็นเรื่องที่ทาง ทาง ทางทางผู้ค้าเวณีเนี่ยยินยอม นะครับยินยอมที่ที่มากระทำผิดก็ก็ยังไม่พบตรงนี้ก็ยังโชคดีอยู่ครับ
นายอำเภอคลองใหญ่มุ่งสร้างความเข้มแข็งและคุณภาพชีวิตที่ดีกับชาวอำเภอคลองใหญ่ นายชัยวัฒน์โอชนานนท์ นายอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเปิดเผยว่าหลังเข้าดำรงตำแหน่งในอำเภอคลองใหญ่และรัฐบาลได้ประกาศให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วยนั้นทำให้ทางอำเภอ ต้องมองเป้าหมายในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่เพื่อรองรับในการต้อนรับนักท่องเที่ยวและนักลงทุนที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่ซึ่งพื้นที่ของอำเภอคลองใหญ่เป็นพื้นที่แคบและยาวติดชายฝั่งทะเลซึ่งได้ให้นโยบายผู้นำท้องถิ่นและผู้นำท้องถิ่นในเรื่องนี้ในการดูแลเรื่องของความมั่นคงไม่ให้เกิดปัญหาด้านอาชญากรรม
จากการเป็นเศรษฐกิจพิเศษเนี่ย ก็จะทำให้มี นักลงทุนไม่ว่าในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ย จะเอาเงินมาลงทุน ซึ่งในส่วนนี้ส่วนหนึ่งก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในพื้นที่ก็จะต้อง พร้อมที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ที่ดีนะครับการต้อนรับขับสู้ยิ้มแย้มแจ่มใสการให้ข้อมูลกับผู้ที่จะมาในพื้นที่ของเรา นะครับอะไรต่างๆนี้ก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้ ให้พร้อมนะครับคนพร้อมพื้นที่พร้อมพื้นที่เราก็จะมีข้อมูลว่า ในพื้นที่ของเราจะมีอะไรบ้าง นะครับที่จะเป็นที่ สำหรับทำอุตสาหกรรมอะไรต่างๆอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการประมงหรืออะไรต่างๆนานานะครับที่มันจะลงมาเป็น ลงในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษของเรา
นายอำเภอคลองใหญ่กล่าวว่ายังเป็นการส่งเสริม ให้ประชาชนคลองใหญ่นั้นมีสุขภาพที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีจึงส่งเสริมในเรื่องการออกกำลังกายในพื้นที่ที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามแห่งมีกิจกรรมที่น่าสนใจ
นะครับก็จะมีเรื่องนี้แล้วก็ประการสุดท้ายก็เรื่องของสุขภาพร่างกายของ ประชาชนในพื้นที่ นะครับถ้าประชาชนในพื้นที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์ ก็คงจะพัฒนาหรือว่าจะ ทำให้อยู่อย่างมีความสุข ยากเพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรงไม่แข็งแรงซะแล้วก็ จะทำอะไรต่างๆก็คงจะลำบากเพราะฉะนั้นก็จะในเรื่องของสุขภาพนะครับการออกกำลังกายจะมีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนอย่างเช่น อย่างเช่นเทศบาลคลองใหญ่ก็จะมีโครงการเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินขึ้น เขา ท่านกง อะไรต่างๆมีชมรมจักรยาน มีกลุ่มแอโรบิกอะไรต่างๆนะครับก็ได้ยินมาก็ พร้อมจะให้การสนับสนุนแล้วก็ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเพราะว่า ร่างกายที่แข็งแรง นะครับก็จะส่งให้ สมองสติปัญญา เฉลียวฉลาดก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนา พื้นที่ของเรา นะครับ
ท่านมองไหมครับว่า หลังจากเก็บการเป็นเขต
ติดตามตอนสองชาวอำเภอคลองใหญ่ได้อะไรจากการที่เป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจ ความเป็นมาของวันช้างไทย สิบสาม มีนาคม ที่มาของวันช้างไทยเกิดจากการริเริ่มของคณะอนุกรรมการประสานงานการอนุรักษ์ช้างไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานประสานงานองค์การภาครัฐและเอกชน ที่ทำงานเกี่ยวกับการอนุรักษ์ช้างไทย คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เนื่องจากเล็งเห็นว่าหากมีการสถาปนาวันช้างไทยขึ้น ก็จะช่วยให้ประชาชนคนไทย หันมาสนใจช้าง รักช้าง หวงแหนช้าง ตลอดจนให้ความสำคัญต่อการให้ความช่วยเหลืออนุรักษ์ช้างมากยิ่งขึ้น คณะอนุกรรมการจึงได้พิจารณาวันที่เหมาะสม ซึ่งครั้งแรกได้พิจารณาเอาวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทำยุทธหัตถี มีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชา แต่วันดังกล่าวถูกใช้เป็นวันกองทัพไทยไปแล้ว จึงกำหนดให้พิจารณาวันอื่นแทน จึงเล็งเห็นว่าวันที่ สิบสาม มีนาคม ซึ่งเป็นวันที่คณะกรรมการคัดเลือกสัตว์ประจำชาติ มีมติให้ช้างเผือกเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย จึงมีความเหมาะสม จากนั้นได้เสนอมติคณะรัฐมนตรีต่อไป โดยได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกทางหนึ่ง จากนั้นคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ให้วันที่ สิบสาม มีนาคมเป็นวันช้างไทย และได้ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีลงในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผลจากการที่ประเทศไทยมีวันช้างไทย นับเป็นการยกย่องให้เกียรติว่าเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญอีกครั้ง นอกเหนือจากเกียรติที่ช้างเคยได้รับในอดีต ไม่ว่าจะเป็นช้างเผือกในธงชาติ หรือช้างเผือกที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศ หรือสัตว์คู่พระบารมีของพระมหากษัตริย์
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้ ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด เอฟ ซี ชื่นชมลูกทีมสามารถเก็บ หก แต้มได้ใน ห้า นัด ระบุอย่าประมาทชี้ทุกทีมมาตรฐานใกล้เคียงกัน ส่วนโค้ชเกี้ยงบอกหยุด สาม สัปดาห์ก่อนซ้อมต่อ หลังจบการแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันที่แข่งขันมาแล้ว ห้า นัด ทีมตราด เอฟ ซี สามารถเก็บแต้มได้แล้ว หก แต้ม และอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ซึ่งดีกว่าที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ทำให้นาย วิเชียร ทรัพย์เจริญประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด เอฟ ซี เรียกนักเตะตราด เอฟ ซี เข้าพบ พร้อมกับกล่าวว่าที่ผ่านมานั้นต้องขอขอบใจนักเตะทุกคนที่สามารถเล่นได้ดีโดยเฉพาะนัดเยือนสองนัดที่ยังไม่แพ้ทีมใด คือเสมอกับเชียงใหม่ เอฟ ซี และชนะกระบี่ เอฟ ซี ทำให้สามารถเก็บแต้มนอกบ้านได้ถึง สี่ แต้ม ส่วนผลงานในบ้านแพ้หนึ่งเสมอสองยังไม่สามารถเก็บแต้มได้นั้นซึ่งขณะนี้แต้มรวมอยู่ที่ หก แต้มและอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด จาก ยี่สิบ ทีม แต่โดยสรุปแล้วถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง เพราะในฤดูกาลที่แล้วเล่นเจ็ดนัดเก็บได้เพียง ห้า แต้มเท่านั้น ซึ่งนับว่าดี และต้องขอชื่นชมนักเตะและสตาฟโค้ชที่ช่วยกันเล่น อย่างไรก็ตามอย่าได้ประมาท เพราะว่าทุกทีมมีแต้มที่ใกล้เคียงกัน มีโอกาสแพ้และชนะขึ้นลงได้ทันที จึงขอให้มุ่งมั่น โดยเฉพาะช่วงที่หยุดพัก ยี่สิบ กว่าวัน ด้านนราศักดิ์บุญเกลี้ยงหัวหน้าโค้ชตราด เอฟ ซี กล่าวว่า ยอมรับว่าผลการแข่งขันใน ห้า นัดที่ผ่านมา ลูกทีมยังไม่สามารถหาชัยชนะนัดแรกในบ้านได้ ซึ่งต้องแก้ไขต่อไป อย่างไรก็ตามถือว่า ห้า นัด พอยอมรับได้กับ หก แต้ม แต่ทีมตราด เอฟ ซี จะต้องทำงานหนักกันมากขึ้น เพื่อให้ความสุขกับชาวตราด และการที่นักเตะยังมีความไม่สม่ำเสมอในการเล่นแต่ละนัดต้องยอมรับว่านักเตะยังไม่สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนเจ็บจนไม่สามารถจัดตัวที่ดีที่สุดลงเล่นได้ สำหรับเอฟเฟโอบาเดนักเตะตรา เอฟ ซี ด้านปีกขวา ทางคณะกรรมการสโมสรตรา เอฟ ซี ได้ยกเลิกสัญญาอย่างกระทันหันเนื่องจากมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม และได้รายงานปัญหาที่เกิดขึ้นกับบริษัท ที พี แอล ได้รับทราบเรียบร้อยแล้ว จังหวัดตราดจัดซ้อมแผนช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว นายพยัคฆพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการฝึกซ้อมแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำจังหวัดตราดซึ่งเป็นการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่ โรงพยาบาล เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยร่วมกันจัดขึ้นที่บริเวณท่าเรือเกาะช้างเฟอร์รี่ตำบลคลองใหญ่ อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดโดยการฝึกซ้อมแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำในครั้งนี้ได้จำลองเหตุการณ์คลื่นลมแรงเนื่องจากมีพายุฝนฟ้าคะนองส่งผลให้เรือเล็กไม่สามารถออกจากฝั่งได้นอกจากนี้เรือเฟอร์รี่ที่วิ่งรับนักท่องเที่ยวระหว่างฝั่งอำเภอแหลมงอบไปยังเกาะช้างมีประสบอุบัติเหตุมีไฟไหม้บนเรือนักท่องเที่ยวต้องกระโดดน้ำหนีเพื่อเอาชีวิตรอดจากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อได้รับแจ้งแล้วจึงเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามขั้นตอนโดยการลำเลียงผู้ประสบภัยเข้าฝั่งค้นหาผู้ที่ยังหลงเหลืออยู่บนเรือรวมทั้งคัดแยกผู้ประสบภัยตามอาการที่บาดเจ็บและการเยียวยาจิตใจหลังเกิดเหตุ นายทิตินันระบุว่าการฝึกในครั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อหาจุดบกพร่องและช่องว่างในการปฏิบัติงานในภาวะฉุกเฉินก่อนจะนำไปปรับปรุงแผนให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าการซ้อมแผนนั้นจะเป็นการช่วยลดความสูญเสียในทุกด้านหากเกิดเหตุขึ้นจริง ทั้งนี้การฝึกซ้อมในครั้งนี้หน่วยงานต่างๆได้ดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดตราด
อ่าระหว่างนี้ก็จะมีการประสานงานกับ
ท่านไม่สามารถที่จะดูแลได้ ท่านจะได้มีการประสานไปที่
ท่านรองครับเกี่ยวกับการซ้อมแผนกู้ภัยในครั้งนี้
ก็เราเราเราเจตนาจะปีนี้จะซ้อมที่นี่นะครับ เพราะว่า ความปลอดภัยทางน้ำนี่เรา เราถือว่าสำคัญ แล้วก็เรือเราเนี่ยเรือเราข้ามฟากทุกวัน วันละหลายเที่ยว เหตุการณ์ที่เกิดที่เกาหลี เรากลัวมากนะครับเพราะของเรามีอยู่ห้าสิบสองเกาะและเกาะช้างเป็นเกาะเมน นะเกาะช้างเป็นเกาะเมนเป็นแล้วมีเกาะบริวารอีกห้าสิบเอ็ดเกาะซึ่งเรือ ที่ขนส่ง นักท่องเที่ยวก็ดีประชาชนทั่วไปก็ดีเนี่ยก็มีมากนะครับเพราะนั้นอุบัติภัยทางน้ำถ้าเกิดขึ้นแล้วมันจะสูญเสียมาก วันนี้การฝึกซ้อมได้ดีนะครับได้ดี มากๆนะฮะเพราะว่าได้รับความร่วมมือจากจากทุกฝ่ายคือเราเริ่มจากเราประชุมเตรียมการก่อน เราประชุมฝึกซ้อมบนโต๊ะก่อนนะฮะ ที่ที่ผ่านมาเมื่อวานวันนี้เป็น full scale exercise ก็ถือว่าทุกหน่วยให้ความร่วมมืออย่างดีโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ท่านนายอำเภอก็เป็นท่านนายอำเภอเกาะช้างท่านนายอำเภอแหลมงอบ เป็นคนหาสถานที่นะครับเอาไว้ในการฝึกซ้อมท่านผู้จัดการนะบริษัทเกาะช้างอินเตอร์เนชั่นแนลก็คือเจ้าของเฟอร์รี่ ก็ได้กรุณาให้สถานที่ปิดเลยนะครับตั้งแต่เช้านี้เสียรายได้ไปหลายแสนละ <laughs> เสียรายได้ไปหลายแสนละนะครับ ก็ก็เรียบร้อยดีนะครับทางปภเจ้าของเรื่องเองก็ทำงานหนักนะฮะคุณทิตินันท์แล้วก็ทางศูนย์ปภที่จันทบุรี ก็ส่งเจ้าที่มาช่วยนะครับก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้ดีนะฮะ
ครับนอกเหนือจากเจ้าหน้าที่แล้วตัวนักท่องเที่ยวเองต้องปฏิบัติตัวยังไง
ขณะนี้เนี่ยสื่อมวลชนโดยเฉพาะต้องต้องฝากทางสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับได้ประชาสัมพันธ์ไป อย่างนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศว่าการข้ามเรือแพที่นี่ ปลอดภัยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราได้ฝึกซ้อมแล้วได้เตรียมการแล้วนะครับเตรียมการแล้ว นั้นเราเชื่อว่าถ้าเกิดเกิดเหตุขึ้นเนี่ย จะได้รับจะส่งผลต่อการสูญเสียน้อยนะฮะเชื่อว่าจะสูญเสียน้อยหรือไม่สูญเสียเลยนะครับเพราะเพราะจากการฝึกซ้อมของเราครับ
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สองบุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก
พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองกระจาย กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรพยากรณ์อากาศประจำวัน
สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองกระจาย กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร